เอาคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งรู้จักเพลงรักข้ามคลองไหม น่าจะเคยได้ยินนะ
ค่ะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยินนะนี่ไม่ใช่รักข้ามคลองธรรมดาแต่ว่าเป็นรักข้ามคลองแบบว่าฝั่งตรงข้ามคลองก็สู้กลับมา ผมเรียกว่าแดนซ์ข้ามคลองก็ว่าได้ฮะ
แม่มันช่างสะใจจริงๆคนเดียวด้วยนะเออ
เป็นไง แดนซ์ข้ามคลองไหม เอ อแม่นี่ฮะรักข้ามคลองมันแค่ไหนไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะฮะเพราะว่าใน
นี่
TikTok นี้เผยให้เห็นคลิปอย่างชัดเจนแตรวงเขาร้องเพลงแอลสาวฝั่งตรงข้ามฮะร้องเพลงแบบโอ้โห สุดๆอะฝั่งนี้ก็ว่ามันแล้วไปเจอฝั่งนู้นแม่สู้กลับทางฝั่งนี้แตรวงเนี่ยนะฮะ รถแห่เนี่ยบอกแหมอยากจะข้ามคลองไปทันทีเลยเจอสาวแดนซ์มาขนาดนี้นะครับก็จะเห็นภาพเนี่ยฮะความน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็เต้นสู้กันเต็มที่เลยฮะในอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่า ออกมาเปิดเผยว่าคลิปวิดีโอนี้ที่ถ่ายจากฝั่งของหญิงสาวขาแดนซ์ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเต้นอยู่บนบ้าน
ค่ะ
แม่แตรวงผ่านมาโบกมือจัดให้หน่อยนี่อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งผู้หญิง
อืม
สนุก
โบกมือเรียกบอกจัดให้หน่อยพอฝั่งนู้นแตรวงจัดให้เธอก็บอกอ่ะก็จัดให้เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ
อืมนะน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะครับ
โอ้ เต็มที่